สวัสดีครับ ผมรัฐการเป็นมงสารครับ
สวัสดีค่ะ มยุรีโชวิการค่ะ
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงเก๋าเกมนะครับ เป็นวันนี้ 29 มกราคมนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทย 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่า strong มากนะครับ หุ้นหลักๆ หุ้นพื้นฐาน perform ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าดูเป็นกลุ่มเลยเนี่ยกลุ่มธนาคารประกาศ earning ออกมาละ
ค่ะ
แม้ว่า year on year จะดู drop ลงบ้างในแบงก์ใหญ่ แต่ว่าไม่ก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คิดนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ กลุ่มพลังงานราคาน้ำมันแม้ว่าจะอยู่ประมาณ 30 ต้น แต่ว่าหุ้นปตทสผหรือปตทหุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ย rebound แรงมากนะครับ เรียกว่าอย่างสผ
ใช่ค่ะ
rebound จาก 42 มา 57 เนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญมาก แล้วก็แรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ
ค่ะ
กลุ่มสื่อสารเราคุยกันไปแล้วนะครับเรื่อง 4G ซึ่งพอหมดประเด็นนี้ไปเนี่ยแรงขายหนักๆ เริ่มไม่เห็นนะครับ Advance นี่ถ้าดูจาก low 128 ขึ้นมา 160 เนี่ยถือว่า rebound ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โอกาสลงไปก็ไม่น้อย
ค่อนข้างแรง
ทีนี้คำถามเกิดขึ้นมากมายนะครับว่า Index Level ประมาณ 1,280 เนี่ย 1,290 เนี่ยเอายังไงดี คนที่ยังไม่ได้ซื้อจะซื้อดีไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางคนที่มองว่าเอ๊ะอาจจะลงมา new low หรือเปล่า ยังมีหลายคนเชื่อแบบนั้นนะครับว่าเซ็ตอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้อีก อาจจะลงไปถึง 1,200 ได้อีกเนี่ยมันเลยเกิดคำถามมากมาย วันนี้เราเลยมาขอโอกาสเจาะลึกนะครับภาพใหญ่แนวโน้มและมุมมองการลงทุนจากนี้ไปนะครับ โดย
ค่ะ
วันนี้เราอาจจะเชิญนักลงทุนสถาบันมาแชร์วิวดูว่าเป็นยังไงครับเป็น
ใช่ค่ะก็ถือว่าครั้งก่อนๆเนี่ยเราให้ทางด้าน sell side ก็คือเป็นทางด้านนักกลยุทธ์นะคะของโบรกเกอร์เนี่ยมาให้ความเห็นนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาฝั่งของ buy side บ้างนะคะ ก็จะเป็นสถาบันนะคะมาให้ความเห็นเรื่องของการลงทุนในปีนี้ปี 2559 นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากทางดร.สมชัยอมรธรรมนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะคะฝ่ายวิจัยของบลจ.กรุงไทยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีดร
ทางดร.
สวัสดีครับ
สมชัยครับ
นะคะ
งั้นผมเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ
ครับ
ดรสมชัยจริงๆวันนี้เราตอนแรกเราคุยเรื่องภาพใหญ่ก่อนภาพ global ภาพราคาน้ำมันภาพปัจจัยตลาดต่างประเทศนะครับคำถามแรกเลยคือเรื่องของราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับปีนี้สินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวลงมาเยอะราคาน้ำมันนี่เรียกว่าไม่มีใครคิดว่าจะลงมาเร็วขนาดนี้และณปัจจุบันอยู่ประมาณ30เหรียญแล้วแนวโน้มจากนี้มันหมดยุครุ่งเรืองของน้ำมันหรือยังครับหรือว่ามองน้ำมันจากนี้ไปจนราคาสิ้นปีดรมองยังไงครับ
ค่ะ
ยุครุ่งเรืองน้ำมันนี่ถ้าหมายถึงน้ำมัน100เหรียญต่อบาร์เรลอันนั้นคงหมดไปแล้ว
ครับ
แน่นอนนะ
ครับ
จากนี้ไปเรามองว่าคือเรายังมีมุมมองที่ค่อนข้าง positive กับน้ำมันนะฮะคือ
มอง positive ครับ
ตอนนี้คือที่ราคาน้ำมันมันลงมาขนาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งต้องเป็นบอกว่าเป็นเพราะสหรัฐที่มีการผลิต shale oil
ครับ
ออกมานะครับ
ครับ
คือ ตลาดน้ำมันเคยอยู่ในดุลยภาพแต่ตอนนี้สหรัฐเป็นตัวที่ทำให้ดุลยภาพตรงนั้นมันเสียไปนะตอนนี้คือเลยมันเข้าสู่
ภาพเปลี่ยน ครับ
game theory นะฮะว่าตอนนี้ก็คือดุลยภาพใหม่บอกว่ากลายเป็นว่าน้ำมันเนี่ยทุกคนต่างเร่งผลิตนะ ฉะนั้นเร่งผลิตราคามันก็ต้องลงอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราอยู่กันตรงนี้ได้ไม่นานนะคิดว่าเราอยู่ได้ไม่นานคือแต่ละคนก็มีต้นทุนของแต่ละคนนะอาจซาอุอาจจะต่ำหน่อยแต่ถ้ารวมเรื่องของภาคการคลังเขาก็สูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นระดับราคาตรงนี้ไม่ได้แน่นอน
ค่ะ อิหร่านล่ะคะดร
อันนี้คงเป็น player ใหม่ที่เข้ามานะครับก็คงเข้ามาส่วนพวก
ค่ะ
supply ใหม่เนี่ยคงเข้ามาจากอิหร่านนะ
ค่ะ
แต่อีเวนตรงราคาตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าอยู่ไม่ได้สุดท้ายแล้วคงต้องมีการคุยกัน cooperate
อื ม
ต้องเกิดขึ้นตามลักษณะของ theory เลยคือเพราะถ้าเรา
ค่ะ
cooperate กันได้เนี่ยไม่ใช่เรานะหมายถึง OPEC กับ non OPEC เนี่ยถ้าเขาคุยกันได้เนี่ยราคาน้ำมันเราอาจจะเห็นการปรับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอยู่เหมือนกันนะแต่การคุยกันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้
ครับ
เราคิดว่าคงอีกสักพักหนึ่งนะฮะ
ก็แปลว่าภาพกลางอาจจะ
คือ
ไม่น่าจะอยู่กันได้เลเวลนี้ แต่ทีนี้ระยะสั้นเนี่ยมี paper มีโบรกฝรั่งหรือคือหลาย ๆ ที่เนี่ยออกมาว่าบางคนมองถึงแบบ 20 เหรียญหรือ 15 เหรียญเนี่ยดรมองตรงนี้ไงบ้างครับ
คงเราคิดว่าคงไม่ลงไปถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คือยังไงพอลงไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเห็น demand เริ่มกลับช้อนเข้ามาแล้ว
ครับ
อืม
งั้นน้ำมันเราคิดว่าคงแกว่งตัวระดับนี้นะฮะ downside อาจจะมีบางช่วงบ้างถ้าเกิดมีลักษณะของการความกลัวเกิดขึ้นมากๆความกลัวเกี่ยวกับจีนเกี่ยวกับเฟดอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมีความกลัวเกิดขึ้นมากๆอาจจะถูกแรงเทขายได้อีกแต่สุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะเด้งกลับมา
ครับ
นะฮะ
คือถ้าอย่างนั้นก็คงต้องตามดูกันว่ากลุ่ม OPEC นะคะกับนอก OPEC ซึ่งก็น่าจะเป็น player ใหญ่น่าจะเป็นรัสเซียใช่ไหมคะที่ตอนนี้ก็เริ่มออกมาพูดแล้วเหมือนกันว่า
ครับ
อยากจะเชิญเข้ามาคุยเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะคุยกันได้เริ่มในแง่ของการเปิดเจรจากัน
ก็อย่างน้อยก็เป็น outlook ที่ดีนะฮะว่าก็เริ่มสัญญาณที่ดีว่าเริ่มมีการคุยกันแล้ว
สัญญาณที่ดี ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแต่อย่างที่เราทราบกันว่าน้ำมัน OPEC เนี่ยเขาในกลุ่ม OPEC เนี่ยเขาอยู่ได้นาน
ค่ะ
นานกว่าหน่อยเพราะต้นทุนเขาเยอะนะฮะแต่ถ้าต้นทุนเขาต่ำนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างรัสเซียเนี่ยต้นทุนเขาค่อนข้างสูงนิดนึงงั้นราคาระดับนี้เนี่ยอยู่ไม่
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ครับ
ได้แน่นอน นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามองกันที่ตัวน้ำมันแล้วเนี่ยเบนอยากจะเรียนถามท่านดรนิดนึงว่าแล้วทองล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแถว 1,100 1,120 เหรียญแล้วค่อนข้างจะแข็งแกร่งด้วยดรมองทองรอบนี้น่าจะกลับมายุครุ่งเรืองได้ไหมคะถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่ใช่ยุครุ่งเรืองละ
อืม ครับ House View ของเรายังมีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังเกี่ยวกับทองคำนะฮะคือถ้าดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทองคำมีอะไรบ้างที่สนับสนุนนะฮะเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ความกลัวเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกซึ่งตอนนี้มีอยู่ว่าเศรษฐกิจโลกจะไม่ดีอันนี้อาจจะเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
drive ในระยะสั้นแต่มุมมองระยะถัดไปเนี่ยเรายังมี
ค่ะ
มุมมองที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกน่าจะฟื้นตัว growth น่าจะเร่งตัวขึ้นนะเพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้อาจจะไม่ได้ support ทองคำใน
long term
long term ค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ
ดอลลาร์แข็งก็ราคาทองคำก็อาจจะยืนไม่ค่อยไหวนะ
อืม
เรื่อง inflation ซึ่งตอนนี้แทบจะไม่มีเลย
ไม่มี
ถ้า inflation ดีทองคำถึงจะมาแต่จากนี้ไปเนี่ยเรามองว่า
ครับ
inflation ไม่น่าจะสูงเท่าไหร่งั้นดู3ปัจจัยหลักๆที่ปกติเคยช่วยทองคำไว้เนี่ย เราไม่ค่อยเห็นใน long term นะเราไม่ค่อยเห็นปัจจัยที่จะสนับสนุนชัดๆในระยะยาว
ค่ะ มันก็เป็นแค่การฟื้นตัวช่วงสั้นนะคะจากเรื่องของความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจโลกน่าจะเป็นอันนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์มากกว่าในรอบนี้
ครับ ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นแต่ทองคำเราก็ยังแนะนำให้มีอยู่ในพอร์ตนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูในลักษณะของการเป็นพอร์ตแล้วเนี่ยทองคำช่วยลดเรื่องของความผันผวนได้ดี
ค่ะ
ครับ
คือ asset อื่นลงทองคำขึ้นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้
อืม ค่ะใ
ครับ
นั้นมันช่วยเรื่องของการพยุงพอร์ตไม่ให้ผันผวนเกินไปนะฮะ
ช่ๆ อืม ค่ะ
ก็แปลว่าสรุปน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับต่ำแล้วแนวโน้มจากนี้สั้นๆอาจจะมี error มีการปรับตัวบ้างแต่ระยะกลางถึงยาวน่าจะดูว่าน่าจะปรับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ทองคำดูเหมือนราคาฟื้นขึ้นมาแต่ก็ยังมีปัจจัยกดดันอยู่พอสมควรแต่ว่าแนวโน้มราคาตรงนี้ก็ควรจะมีทองคำไว้ในพอร์ตบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาในภาพของเจาะไปที่ตลาดบ้างค่ะดร.ว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนค่ะในช่วงเปิดศักราชมาเลยนะตลาดจีนแบบ
อืมครับ อืม
หนักมากครับ
ลงหนักมากมี circuit breaker ด้วยนะคะที่
อืม
7% แล้วสุดท้ายเนี่ยทางการก็มีการยกเลิก circuit breaker ไปนะคะแล้วก็ตลาดก็ยังลงมาอีกนะคะหลุด 3,000 ลงมาแถวประมาณสัก
ครับ
2,600 ละ
ครับ
นะคะสำหรับดัชนีเซี่ยงไฮ้เองเนี่ย ดร.มองยังไงคะกับตลาดหุ้นจีนมันยังมีความผันผวนต่อเนื่องอีกไหมแล้วก็มันจะมีเรียกว่าผลกระทบแรงกระเพื่อมต่อไปที่ตลาดหุ้นอื่นๆในแถบเอเชียแล้วก็ในฝั่งของตะวันตกหรือเปล่า
Circuit breaker สองครั้งสองครั้งนะฮะไม่ใช่น้อยคือถ้าเป็นคนที่แบบเป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
observer แค่ดูเนี่ยโอ้สนุกลงแล้วลงอีก
ค่ะ
7% 7% แต่ถ้าเป็นผู้เล่นอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ ตลาดจีนเราคิดว่ายังผันผวนอยู่ยังผันผวนต่อเนื่องนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยคือเรามองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยชะลอลง
ค่ะ
ครับ
แต่ลักษณะค่อยเป็นค่อยไป soft landing
ครับ
เราเคยเห็นแล้วว่าทางการเขามีมาตรการต่างๆออกมาคือเขามีความคุ้นเคยกับเศรษฐกิจค่อนข้างดี
ค่ะ
ครับ
เรามอง growth 6.5% ปีนี้ก็คือชะลอลงมาเล็กน้อยนะจากปีที่แล้ว
ค่ะ
6.9 นะฮะ
ครับ
ทางการมีความสามารถที่จะช่วยเรื่องของเศรษฐกิจจีนแต่ถามว่าช่วยเรื่องของตลาดหุ้นได้ไหม
ครับ
อันนี้ยังเป็นคำถามหลักนะเพราะว่ามาตรการที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยดีเลยสักอย่างไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
อืม
จะเป็นเรื่องของการห้ามผู้ถือหุ้นรายใหญ่ซื้อขาย
ขายหุ้น
ขายหุ้นครับ
ปีที่แล้ว
เป็นเวลา6 เดือน
ครับแล้วก็มาถึงเรื่อง Circuit Breaker ที่เมื่อกี้พูดถึงนะฮะ
ค่ะ
7% ค่อนข้างน้อยมากถือว่าเป็นความผันผวนปกติในตลาดหุ้นจีนก็เจอ
ค่ะ
7% ตั้งหลายครั้ง
ค่ะ
แทนที่จะมาตรการไอ้ Circuit Breaker เนี่ยแทนที่จะช่วยลดเรื่องของความผันผวน
กลับเป็นตัวเร่ง
กลับเป็นตัวเร่งกลับเป็นตัวสร้าง panic ให้กับตลาดนะ
ค่ะ
มาตรการที่จะเข้ามาควบคุมหรือดูแลพวกนี้เนี่ยเรายังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเขามีความสามารถในส่วนนี้หรือเปล่านะงั้นในเรื่องของความผันผวนเนี่ยยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วนักลงทุนของจีนเองเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะ มีมุมมองที่ไม่ค่อยดีกับตลาดหุ้นเพราะก็
เริ่มกลัว
เริ่มกลัวเพราะฉะนั้นการที่จะให้และเราก็พอทราบว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นตลาดรายย่อยนะงั้นการที่จะให้คนมี
ค่ะ
sentiment ที่ดีเกี่ยวกับตลาดและจะกลับมาเนี่ยเราคิดว่าคงไม่เห็นเร็วๆนี้ นะฮะอาจจะต้องรอไปสักพักเพราะฉะนั้นในลักษณะช่วงระหว่างนี้เนี่ยก็คงเป็นลักษณะการผันผวน
อืม
ไปก่อนนะฮะ
ค่ะตัวที่จะสะท้อนไปถึงตัวภาพของตลาดเนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าเงินหยวนได้ไหมคะดร.เพราะว่าก็ offshore กับ onshore ก็คือในประเทศกับต่างประเทศเองเนี่ยบางช่วงมันจังหวะมันก็ห่างกันพอสมควรเหมือนกันเลย
ครับ แต่ทางการเขาก็เข้ามาควบคุมดูแลแล้วว่าให้ตอนนี้ให้ตัวที่เคยต่างๆเนี่ย
ค่ะ
gap แคบลงมากคือเท่ากันแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าจากนี้ไปค่าเงินหยวนเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เราคิดว่ายังน่าจะมีแนวโน้มอ่อนค่านะเพราะว่าคือเศรษฐกิจจีนก็ชะลอลงเพราะฉะนั้นทางการก็ต้องมีการกระตุ้นแต่การที่ค่าเงินหยวนจะอ่อนค่าเนี่ยคงลักษณะค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
มากกว่านะฮะ เขามีการเปลี่ยนแต่ก่อนเขาเหมือนว่าเป็น peg กับดอลลาร์เป็นหลักนะฮะแต่ตอนนี้เขามาพูดว่าเป็นตะกร้าเงิน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าต้องการให้เงินหยวนอ่อน
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนก็คือ
อืม
peg กับดอลลาร์คือดอลลาร์100%เลย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นตะกร้าเงินดอลลาร์เหลือประมาณแค่ 20 กว่าๆ 25%
ก็เป็นไปตามเกณฑ์ของ IMF
ครับ แต่ส่วนอื่นๆจะมียูโร
ใช่ค่ะ
มีเยน ซึ่งตัวนี้อ่อนอยู่แล้วงั้น
ครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนเป็นการ imply ไปในตัวว่าอยากให้ค่าเงินหยวนอ่อนนะฮะ
แต่ก็จะอ่อนไปถึงอย่างที่ตลาดพูดกันไหมคะ 15% 20% ในปีนี้เศรษฐกิจมันถึงจะช่วย support เศรษฐกิจจีน
โอ้ 15-20%ผมว่าคง panic มากกว่า คือช่วย support จีนไหมคงช่วย
อืม
support จีนนะฮะ
ค่ะ
แต่คนอื่นเขาจะ panic กันค่อนข้างเยอะ แล้วจีนปกติเขาก็คงไม่ได้
อืม
move เร็วขนาดนั้นนะ เรามองแค่ประมาณ
ค่ะ
5%อะไรอย่างนี้ ซึ่ง น่าจะอยู่ใน in line กับ consensus นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ตลาดน่าจะรับได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยก็คือเศรษฐกิจจีนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจมากกว่าจากการพึ่งการส่งออกนะคะไปสู่เรื่องของ
ครับ
domestic ละเป็นว่าน่าจะออกมาใน cycle ภาพประมาณนั้นแต่ว่าความผันผวนนะคะของตลาดหุ้นจีนเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่สูงจนกว่าที่จะ ต้องเรียกว่าน่าจะเห็นจุด bottom หรือว่าในแง่ของภาพเศรษฐกิจน่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้
ใช่ใช่คงต้องรออีกสักพักครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ตลาดหุ้นจีนอาจจะรออีกสักพักหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วทีนี้ไปที่ตลาดที่พัฒนาแล้วซึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทุกคนก็แนะนำว่าไปลงทุนในตลาด
อืม
development market development market เองเนี่ยแน่นอนว่าตลาดใหญ่ที่สุดคงหนีไม่พ้นตลาดสหรัฐอเมริกา
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็ไฮไลท์ในปีนี้ก็คือเฟดด้วยนะคะว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะล่าสุดก็
ครับ ส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณแล้วว่าปีนี้ขึ้นอีกนะคะดร.มองยังไงคะกับการประชุมเฟดในปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ คือใน House View เรายังมองคิดว่าปีนี้ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นค่อนข้างเยอะด้วย 4 ครั้งนะถ้าเทียบกับคนอื่นมองนะฮะ
4 ครั้ง อืม
คืออย่างน้อยเรามองว่ากระสุนถูกปล่อยมาแล้วนะฮะแต่
ค่ะ
กระสุนนั้นคือปล่อยแล้วแล้วจะมาหยุดเนี่ย เกรงว่ามันจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่ดี อืม
แต่ยังไงก็ตามคือเฟดเขาก็บอกเองว่าเขา data dependent
ค่ะ
นะฮะก็ต้องรอดูตัวข้อมูลเหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงข้อมูล
ค่ะ
GDP ที่กำลังจะออกมานี้ หรือข้อมูลอย่าง non farm payroll ที่กำลังจะออกมาในช่วงถัดไปเนี่ยว่าเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าดูช่วงที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลค่อนข้าง strong นะถ้าดูข้อมูลสหรัฐเนี่ยค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ
และจุดหนึ่งที่เรามองก็คือเรื่องของค่าจ้างแรงงานที่ปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีการปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะฮะในช่วงหลังๆซึ่งค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหมายความว่าตลาดแรงงานเริ่มตึงตัว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่าจ้างแรงงานถึงเพิ่มขึ้น และค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
lead ให้ inflation เพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ย inflation ยังต่ำดอกเบี้ยยังต่ำแต่เฟดอาจจะขึ้นอยากที่จะค่อยๆขึ้น
ค่ะ
เพื่อไปรอก่อนนะตรงนั้นนะแต่ทั้งหมดทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นกับ
ค่ะ
Data ตามเฟดนะฮะว่าเฟดเขาก็บอกว่า
ค่ะ
Data แล้วอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งว่าข้อมูล Q1 อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
เรื่องของความหนาวเย็นผิดปกติของสหรัฐนะฮะอาจจะทำให้ข้อมูลอาจจะเป็น excuse ให้กับเฟดได้เหมือนกันว่าอาจจะชะลอได้เหมือนกัน เราก็ไม่ได้
อืม
rule out possibility ตรงนั้นไป
ค่ะ
นะฮะ
ก็ถ้าเกิดว่า4ครั้งอาจจะไปกระจุกตัวในครึ่งหลังไหมคะดรหรือว่า จะเป็นแบบอย่างที่ตอนเมื่อปลายปีที่ตลาดมองไว้คือขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็จะเว้นวรรคแล้วก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เรายังมอ งลักษณะนั้นว่าขึ้นครั้งเว้นครั้งนะแต่มีนาคมก็ยอมรับว่าโอกาสที่จะขึ้นก็ดูเหมือนว่าก็ค่อยๆ
อืม
น้อยๆ ลงเหมือนกันทีนี้มันก็ขึ้นกับอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างนะราคาน้ำมันเอ่ยท่าทีของ
ค่ะ ค่ะ
ECB ว่าจะมี QE เพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ถ้า QE เพิ่มขึ้นค่าเงินดอลลาร์แข็ง
ค่ะ
อันนี้เฟดก็อาจจะต้องชะลออยู่เหมือนกันนะฮะ
อืมเพราะนั้นเองเนี่ยก็คงจะต้องตามในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจ้างงานกับเรื่องของเงินเฟ้อใช่ไหมคะดรนะคะก็คงจะเป็นตัวที่บอกถึงทิศทางดอลลาร์แล้วก็ค่าเงินในภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ
ครับ
แต่ความกังวลถ้ามองแบบนี้อย่างปีที่แล้วเรากลัวกันมาตลอดว่าเฟดจะขึ้นไหมแล้วก็delay มาเรื่อยๆจนพอมาขึ้นสิ้นปีเนี่ยณปัจจุบันมกราประชุมเมื่อวันพุธไม่ขึ้นนะครับ timing ต่อไปคือมีนาถ้า
ค่ะ
step by step อย่างเงี้ยคิดว่าโอกาสที่จะเป็น sentiment ลบต่อตลาดหุ้นหรือการลงทุนภาคภูมิภาคเราก็ไม่น่าจะเยอะมาก
คิดว่า price in ไปในตลาดค่อนข้างเยอะ
ถูกไหมครับ price in หมดแล้วได้ครับทีนี้งั้นกลับมาดูโอกาสของตลาดหุ้นไทยบ้างถ้าสมมติ
แล้ว นะฮะ
ค่ะ
ว่าprice in เรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปหมดแล้วเนี่ยภูมิภาคนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเทียบตลาดหุ้นไทยณเลเวลประมาณ 1,200 กลางๆปลายๆเนี่ยเทียบแล้วยังน่าสนใจไหมครับโอกาสถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วเป็นยังไงครับ
คือเรายังมองตลาดหุ้นไทยปีนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับtarget
ครับ
ของ House View เราเนี่ยอยู่ที่ 1,480 นะฮะ
1,480นะครับ
ก็เห็นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันจากระดับปัจจุบัน
ก็จากตรงนี้ก็อีกประมาณ200จุดครับ
ครับ แต่ทีนี้ timing ในการขึ้นเนี่ยช่วงแรกของปีเนี่ยคืออาจจะต้องรับอิทธิพลของจีนเอยของเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยเอยอาจจะยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะงั้น
ครับ
สิ่งที่เราแนะนำลูกค้าเรานะฮะก็จะเป็นลักษณะของการออกไปลงทุนต่างประเทศก่อนในช่วงนี้นะครับ
อืม
เรายังชอบตลาด develop market อยู่นะหลายๆตลาดอย่างยุโรปเอยหรือในส่วน
ค่ะ
emerging market เราก็ชอบในส่วนของอินเดีย นะฮะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าช่วงนี้ภูมิภาคน่าจะดู safe haven กว่าเราแต่ถ้าเรามอง 1,400 เนี่ยโอกาสจะกลับมาน่าจะเป็น timing ช่วงไหนครับที่คิดว่าเม็ดเงินอาจจะกลับเข้ามา
คือเรามองหลาย ๆ อย่างนะในส่วนของโครงการลงทุนภาครัฐเอย ต้นปีน่าจะมีการประมูลแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะไปกระจุกตัวอยู่ช่วงครึ่งหลังปีมากกว่า
ครับ ครับ
เรื่องของอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเรื่องของ Fund Flow เม็ดเงินที่จะเข้ามาตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเพราะว่าความกังวลเกี่ยวกับจีนที่ยังค่อนข้างกดดันเยอะนะ
ครับ
เราน่าจะเห็นเม็ดเงินกลับมาบ้างในช่วงครึ่งหลังปีเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าจะเห็น upside ที่การปรับตัวขึ้นก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังปีมากกว่า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นจะมี new low ไหมคะดร ถ้าจะถามในมุมว่าถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยตลาดช่วงปีครึ่งปีแรกอาจจะมีเรื่องของความผันผวนอยู่เนี่ยเพราะว่าในตลาดเองตอนช่วงต้นปีเนี่ยมีคนพูดกันค่อนข้างเยอะว่า
ครับ
โอ้ 1,220 ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวเราต้องลงไปอีกค่อนข้างลึกพอสมควรเหมือนกันในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยดรมองไงคะ
คือคิดว่ายังน่าจะอยู่ระดับประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหลุด 1,220 ไปเราก็ไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่า
ค่ะ
sentiment ในช่วงต้นปีเนี่ยไม่ค่อยต้องยอมรับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะฮะ งั้นเรามองอาจจะหลุด 1,200 1,200 ไปได้เล็กน้อยนะแต่สุดท้ายเราก็ยัง น่าจะเห็นเทรนด์ที่กลับขึ้นมาได้ที่ target เรานะครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ชัดเจนนะครับเราได้ไอเดียจากทาง Fund Manager ว่าภาพของการลงทุนในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับราคาน้ำมันเอ่ยแล้วก็ sentiment ของตลาดหุ้นจีนและเรื่องของเฟดนะครับ
ค่ะ
ย้ำกลับมาที่ตลาดไทยก็คือว่า แนวโน้มครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนะครับครึ่งปีแรกอาจจะมีโอกาสไปลงทุนที่ต่างประเทศมากกว่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยเม็ดเงินเอ่ยปัจจัยต่างๆเอ่ยน่าจะกลับมาช่วยให้ตลาดหุ้นไทยกลับมาได้แล้วก็คิดว่าแนวโน้ม
ค่ะ
<coughs> สิ้นปีที่น่าจะขึ้นไประดับ 1,480 เนี่ย
80
ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราได้ไอเดียค่อนข้างเยอะนะครับเราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยลองเอาไอเดียนี้ลองไปปรับแต่งการกำหนดกลยุทธ์ของพอร์ตของนักลงทุนแต่ละท่านดูนะครับว่าจะเป็นไปตามที่เราคิดไหมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดเป็นตัวเป็นภาพ sector เลยนะครับว่าตลาดหุ้นไทย sector ไหน area ไหนที่ยังน่าสนใจบ้างยังไงติดตามเราวัน ศุกร์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ